ไม่เอานะเกรงใจ ไม่ดีหรอกเกรงใจ เฮ้ย ว่าแต่คำว่าเกรงใจภาษาอังกฤษต้องพูดแบบไหนกันแน่นะเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฝ้ายมานำเสนอคำว่าเกรงใจคำว่าเกรงใจค่ะในภาษาอังกฤษเราต้องแบ่งออกเป็นสองสถานการณ์ อันแรกพูดถึงนิสัยของคนว่าเป็นคนขี้เกรงใจ หมายถึงว่าคิดถึงความรู้สึกหรือความต้องการของคนอื่นนะคะ แบบนี้ก็ใช้คำว่า considerate หรือ thoughtful thoughtful ยกตัวอย่างเช่น เขาเป็นคนขี้เกรงใจ He is a considerate person. He is a thoughtful person. กรณีที่สองถ้าเราบอกว่าฉันไม่ต้องการทำให้คุณลำบากใจ ฉันไม่ต้องการทำให้คุณยุ่งยาก ก็คือฉันเกรงใจใช่ไหมคะ ใช้ศัพท์ได้สองอัน อันแรก bother หรือ trouble. I don't want to bother you. I don't want to bother you หรือ I don't want to trouble you. I don't want to trouble you. อีกอันนึงที่ฝรั่งใช้บ่อยมาก เขาจะพูดว่า I feel bad. I feel bad ก็คือฉันรู้สึกเกรงใจ รู้สึกไม่ดีที่จะต้องรบกวนคุณนะ I feel bad. สุดท้ายแถมให้ถ้าเราจะบอกเพื่อนเราว่าไม่ต้องเกรงใจ เราก็พูดไปว่า feel free to แล้วตามด้วยกริยาที่ไม่ผัน ให้รู้สึกสบายใจก็คือไม่ต้องเกรงใจเลยที่จะทำแบบนั้น feel free to มาดูตัวอย่างสถานการณ์กัน เราบอกกับเพื่อนว่าไม่ต้องเกรงใจที่จะโทรมานะ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรก็ตาม Feel free to call me if you have any problems. เพื่อนเราก็เลยบอกว่า It's okay, I don't want to bother you. โอเคไม่เป็นไรหรอก ฉันน่ะไม่อยากจะรบกวนคุณ เราก็เลยไปพูดกับคนอื่นว่าเพื่อนของเราคนนี้เป็นคนขี้เกรงใจ She is a considerate person. ถ้าใครเข้าใจแล้วฝ้ายขออีโมจิรูปหัวใจที่คอมเมนต์ให้ฝ้ายข้างล่างนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่กับฝ้ายคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย